Okay, for the foreigner students, I just would like to inform to all of you. Now we're heading to Wat Som Sangat Ban Fai, the temple of Lao Sangharaja พระมหายาทาน บุญมา สีมาพรหม This is the name of Lao Sangharaja. And how about the food, leader? Good. คณะบริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่และพระนิสิตตัวแทนมาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนาะ กำลังจะเดินทางไปถวายสักการะองค์ประมุขสงฆ์ของ สปป. ลาว และตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ว แค่ที่จริงแล้วก็ถึงแล้ว แต่ว่ามาวนรถเฉยๆ เพราะว่าเราต้องจอดหน้าวัด เนื่องจากว่าประตูโขงของวัด <laughs> มันรถบัสเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องจอดไว้ข้างนอก แล้วเราก็ต้องได้เดินเข้าไป แต่ก็ไม่ไกล เพราะว่ามันอยู่หน้าวัด Okay, and now we are heading to the temple of Phra Sangharaja of Laos, because now and today we have the administrator, lecturers, student, staff and student from Mahachulalongkorn Rajavitthayalaya University. The purpose that we come to visit Laos, the first purpose today, we have to come to pay respect our Sangharaja of Laos. And the second one, we have the international conference at the National Lao University. And the last one, we go to offer the ingredient or stuff to the Phosai School at Vientiane province. This is, we have three duty that we have to do together. โอเค ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
วัดสมสงัด บ้านผาย เมืองไซเศรษฐา นครหลวงเวียงจันทน์นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปรอท่านนะคะ เพราะว่านัดท่านไว้ก่อนที่จะถึงเวลาเราก็ต้องเข้าไปรอนะคะ เพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเข้าไปรอนะคะ เดินเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้สวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรนะ ศิลาจารึก ต่อมานะคะ ก็จะถ่ายภาพรวมกันนะคะทุกคน
บุญมา สิมมาพรหมครับผม ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งครับผม พระอาจารย์ใหญ่มหาบุญมา สิมมาพรหม ท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์กลางองค์การพระพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่ง สปป. ลาว คือเป็นตำแหน่งผู้นำสูงสุดแห่งคณะสงฆ์ลาวในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ลาวใน ณ ปัจจุบันนี้ ซึ่งท่านก็อัธยาศัยในการต้อนรับก็เป็นกัลยาณมิตรในการที่เรามากราบสักการะนมัสการท่านวันนี้ ท่านก็ปิติยินดีมาก
นี่นะคะทุกคน เราก็จะมาที่ประตูไซนะคะ ก็คือน้ำพุสวยมากค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ประตูไซนะคะ ไปขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของ นครหลวงน้ำเวียงจันทน์นะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ประตูไซนะคะ ไปดูกันว่าอยู่ข้างบนนะคะวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะของนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ อุ๊ย ถึงข้างบนแล้วนะคะ ร้อนมาก วิวดีมากเลยนะคะทุกคน เราสามารถเบิ่งวิวของนครหลวงเลยทุกคน นี่นะคะทุกคนก็คือ สวยสดงดงามแฮง สะอาดงามตา
เรามองขึ้นมาข้างบนเราก็จะเห็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือเขาแกะสลักได้สวยมาก
นี่นะคะทุกคนร้อนๆต้องไอศครีมค่ะ <laughs> อยู่ที่ประตูไซนะคะ นครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ
นี่จะเป็นข้าวเที่ยงของเรานะคะทุกคนจะเป็นปิ้งไก่นาปงเหล่าขาวเมืองคงลำบงสารวันนะคะ อันนี้ได้ยินมา
อร่อยมาก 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 Very good. Very good. Yeah. I love it.
พัฒนา ວຽກງານການສຶກສາ ເພື່ອພັດທະນາຊັບພະຍາກອນມະນຸດທີ່ມີຄວາມຮູ້ ຄວາມສາມາດອອກມາຮັບໃຊ້ສັງຄົມ.
เอาละงานวันนี้นะคะทุกคนก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเฮาก็สิไปชมวิวอยู่แคมป์ของกันเนาะทุกคนเนาะ และก็พระธาตุหลวง ไปกันเลย มาถึงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ อร่อยไหม <laughs> นี่นะคะ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนเยอะมาก นะคะ เราก็จะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ค่ะ
ลีกะระณีโย อนุตตรัง ปุญญะเขต
อาจารย์แสงกำลังมา ถ่ายรูปให้หน่อย
สาวน้อย
อธิษฐานเอาเด้อ แล้วแหละ ฮัลโหล
ที่หลวงพ่อทองคำ ใช่ อยู่ในตู้กระจก
ตอนนี้เฮาก็กลับก่อนเด้อทุกคน อันนี้ก็สิไปที่โฮงแฮมนะ เพื่อแหละเอาเสื้อผ้าอีหยังไว้เนาะ แล้วเฮาก็สิออกไปแคมป์ของกันนะคะ นี่จะเป็นขบวนผู้นำของอาเซียนนะคะทุกคน จะแห่ขบวนไปแล้ว นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็นตลาดแคมป์โขงนะคะ อุ้ย sorry sorry <laughs> แถวๆ นี่จะเป็นตลาดแคมป์ของนะคะ มาเดินเล่นแคมป์ของกันนะคะทุกคน คือแบบคนหลายแฮงว่ะ เบิ่งรถเขา อันวิวแคมป์ของเนาะทุกคน ก็คือแบบงามแฮง บรรยากาศดีแฮง ก็คือแบบคนหลายแฮง ของขายก็คือหลายแฮงทุกคนเอ้ย ตาสะออน สิ้นงามเนาะ
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็คือวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามน้องด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆ แล้วก็ไม่มีสาระนะคะ จะมาพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีไปโรงเรียนโพไซกันนะคะ จะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวติดตามชมได้นะคะ